ธรรมะสวัสดีค่ะ สัญญาณเข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ค่ะ ก็ต้อนรับกลับเข้ามาสู่ Facebook Live กันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะใช้เวลาประมาณสัก สี่สิบ นาทีค่ะ เราจะมาคุยกันนะคะว่าเราจะถอดบทเรียนเรื่องของการขับเคลื่อนครอบครัวแห่งสติ โดยพูดถึงกรณีของเสถียรธรรมสถานนี่แหละนะคะว่าเสถียรธรรมสถานเนี่ยจะเป็น Spiritual Wellness Community ได้ยังไง แล้วทำไมถึงเป็น แล้วมันมีมิติหลายด้านมากนะคะ ก็แนะนำก่อนดีกว่าว่าวันนี้นั่งอยู่เนี่ยห้าท่านจะสนทนากันนะคะ ก็ทักทายกันก่อนนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณยายตุ๋มนะคะ คุณสายสัมพันธ์ปัญญสิริค่ะธรรมสวัสดีค่ะ คุณยายนะคะ คุณยายตุ๋มก็เป็นประธานมูลนิธิเสถียรธรรมสถาน คือคนที่ดูแลที่นี่ต่อจากคุณแม่สันสนีนะคะ อีกสองท่านทางฝั่งนี้นะคะ เป็นคุณหมอทั้งคู่เลยนะคะ คุณหมอปองนะคะ คุณหมอที่ประทัด แล้วก็คุณหมออ้อม คุณหมอกอบการ ชุนหะสวัสดิกุลค่ะ มากันเป็น family เลยนะคะ จากเวนิต้าคลินิก และก็เมดิยาเอเชียนะคะ ก็จะได้มองในมุมของหมอบ้างนะคะ เพราะว่าเรื่อง wellness เนี่ยมีการพูดกันเยอะมากเลย เดี๋ยวให้หมอมาช่วยตีโจทย์นะคะ ทีนี้ตรงนี้มีอีกสององค์กรที่ทำงานร่วมกันกับเรานะคะ ก็คือ ที วี Direct จำกัดมหาชน ถือว่าเป็นโครงการนำร่อง เป็นองค์กรที่อยู่ในโครงการครอบครัวแห่งสตินะคะ คนที่เชิญมาวันนี้จะเป็นประธานคณะกรรมการปลอดภัยชีวอนามัยเรื่องสภาพแวดล้อม แล้วก็สวัสดิการในการทำงานของสถานประกอบการนะคะ คุณอัครชัยพบศิลป์ธรรมสวัสดีนะคะ ท่านสุดท้ายค่ะ จากบริษัทไลออนจำกัดนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่พาพนักงานมาที่เสถียรเนี่ยหลายครั้งมากนะคะ แต่ที่สำคัญคือพนักงานเหล่านั้นเต็มใจที่จะมาเองและกลายเป็นคนรุ่นใหม่ วันนี้เลยต้องขอฟังบทวิเคราะห์จากทางไลออนนะคะ ผู้จัดการแผนกพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ค่ะ คุณสมสิทธิ์สองประสงค์นะคะ ธรรมสวัสดีนะคะ ทั้ง สี่ห้า ท่านเลยก่อนอื่น ถามคุณยายตุ๋มเจ้าของบ้านก่อนดีกว่า คือเวลาคนเอามาพูดสมัยเนี้ยไม่ได้มองเสถียรเป็นแค่สถานที่ปฏิบัติธรรมละ จะเป็น spiritual wellness เป็น community wellness อะไรก็ไม่รู้อ่ะ คุณยายตุ๋มมันมันมันเป็นได้เยอะใช่ไหมคะที่เนี่ย
เป็นได้เยอะค่ะพี่ค่ะ เพราะว่า ถ้าเผื่อเราทำงานตั้งแต่เกิดจนตายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกช่วงวัยเนี่ยมันก็มีจังหวะชีวิตของแต่ละแต่ละคนแต่ละช่วงแต่ละช่วงนะคะนั้นการที่คุณแม่สร้างเอาไว้เนี่ยก็คือทำให้ทุกๆคนนะคะอยู่ได้อย่าง เกิดประโยชน์สุขร่วมกัน นะคะทำให้เอ่อทำให้เกิดสันติร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรที่เข้ามาหรืออะไรที่เรากำลังคิดทำเนี่ยนะคะก็ถือว่ามันทำให้เกิดสภาวะของจิตที่มั่นคง มันก็เป็น wellness
อ
แน่นอนอยู่แล้วนะคะค่ะนะนะค่ะ
ืมค่ะ เพราะฉะนั้น สถานที่แห่งนี้และก็สิ่งที่เกิดขึ้นในมิติด้านจิตใจที่ประกอบกันรวมกันเป็นที่แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นณสถานที่หรืออื่นๆ ก็ทำให้มีความสุขมีผลต่อจิตใจนะคะ ทีนี้หันมาถามทั้งคุณหมอปองคุณหมออ้อม มิติคำว่า wellness ในระยะหลังเนี่ยมันมันแรงมากเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าคลื่นความทุกข์ของมนุษยชาติมันสาหัสเหลือเกินนะคะ ในฐานะที่เป็นคุณหมอที่ดูแลเรื่อง wellness ช่วยวิเคราะห์หน่อยสิคะว่าเสถียรธรรมสถานเนี่ย จะมีองค์ประกอบอะไรหรอ แล้วมันจะไปในทิศทางไหนได้บ้าง โดยเฉพาะคนจะถามว่าไม่มีท่านแม่ชีศันสนีย์แล้วเนี่ย เสถียรยังเหลืออะไรคะ
ก็ตาม wellness view แล้วกันนะคะ ด้วยความว่าเราเราดูแลคนไข้นะคะ ก็คือในด้านของ physical well-being wellness emotional wellness เนี่ยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ในเรื่องของทางการแพทย์เนี่ยเราก็ได้ดูแลอยู่แล้ว แต่สิ่งที่คุณยายได้สร้างไว้ที่เสถียรและเราในฐานะเป็นลูกศิษย์ด้วย และเราก็เหมือนเป็นเด็กลูกในบ้านเนี่ยนะคะ เราก็เห็นสิ่งที่คุณแม่สร้างไว้เนี่ยมีทั้งเรื่องของ spiritual wellness ซึ่งเป็นหลักสูตร เรียกได้ว่าแพลตฟอร์มก็ได้นะคะ เป็นวิชาความรู้ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สอานาปานสติ โรงเรียนพ่อแม่ หรือหลาย ๆ สิ่งที่เราได้ทำการเรียนการสอน อันนี้คือทางด้านของ spiritual และได้ในด้านของ emotional wellness ด้วยนะคะ ในด้านของ physical เนี่ยก็มีคอร์สธรรมชาติบำบัดที่คุณยายได้แบบว่ามีอ่ามีอ่า การให้ความรู้ในด้านของการกินอาหาร ดีท็อกซ์ ดูแลปรับสมดุลตัวเองอย่างไร อีกขาหนึ่งนะคะ ในด้านของ occupational wellness คนทำงานค่ะ ก็ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วย ได้มีพักผ่อน แล้วก็ทำให้เขาเกิด well-being ได้ อีกขาหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น environmental wellness คือ wellness view มันจะมี แปด ตัวค่ะพี่พี่ชู พี่อุ
ดิฉันกำลังฟัง
มันจะเยอะมาก
กำลังฟังเลคเชอร์ด้วยความมึนงง
จะบอกว่า Wellness View มี แปด ตัว สิ่งแวดล้อม สังคม ซึ่งที่นี่มี มีทั้งต้นไม้ที่สวยงาม สิ่งที่เป็นสัปปายะทั้งหลาย และบวกกับโซเชียลอะค่ะ community ของเรานะคะ ก็ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย หล่อหลอมทำให้ แปด pillar แปด pillar คือ แปด แกนในด้านของ Wellness View นะคะ ที่ทั่วโลกเขาพูดถึงเนี่ย เสถียรมีครบค่ะ
อืม อันนี้คุณหมออ้อมวิเคราะห์ คุณหมอปองตอบประเด็นที่ยากที่สุดของดิฉัน ไม่มีคุณแม่สันสนีแล้วมันยังมีไอ้พวกนี้อยู่ไหมฮะ
ผมคิดว่าถ้าในแง่ของหลักของการทำประโยชน์ในระยะยาวเนี่ยนะครับผมว่าสิ่งที่คุณแม่มี vision และมองการไกลมากคือคุณแม่สร้างทีมนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเออผมผมเชื่อว่าถ้าคุณแม่จะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเราจะเห็นว่าคุณแม่พูดอะไรจะเป็นเสียงที่ทรงพลังเป็นเสียงที่ทุกคนจะตอบรับอย่างรวดเร็วแต่เห็นว่าในระยะหลังๆเนี่ยคุณแม่เน้นสร้างทีมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างทีมเนี่ยหรือ team building จนเกิดวัฒนธรรมผมว่าใช้คำว่าเป็น culture ของเสถียรเนี่ยนะที่มี value ในการที่จะพัฒนาด้านจิตวิญญาณเนี่ยเป็นอะไรที่หาที่อื่นได้ยากนะครับผมสังเกตว่า moment เรื่องของการทำเรื่อง wellness ในองค์กรต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีคนที่มาจับเรื่องของ mental health นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีวัฒนธรรมขององค์กรที่ไป support ให้ว่าทุกคนมาทำสมาธิกันเป็นเรื่องปกติทำอานาปานสติเป็นเรื่องปกติตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยที่จะตอบรับเรื่องของ spiritual wellness ในระยะยาวได้ยากแต่อย่าลืมว่าคุณยายจ๋าทำเรื่องนี้เนี่ยมาเป็นสิบ สิบปีดังนั้นเนี่ยผมเดินมาแวะเวียนมาเยี่ยมมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนนะครับเรื่องของทิศทางที่จะทำต่อไปของเสถียรสิ่งหนึ่งที่เรายังเห็นอยู่ก็คือว่าทีมงานของคุณแม่เนี่ยนะครับที่ยังทำงานอยู่ภายในเสถียรธรรมทั้งที่นี่แล้วก็ที่หุบเขาโพธิสัตว์เนี่ยยังทำงานในจังหวะเดิมเป็นวัฒนธรรมที่มันเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่การตลาดสมัยใหม่พยายามจะบอกว่านอกเหนือจากการโฆษณานอกเหนือจากการจัดอีเวนต์สิ่งที่จะต้องนำไปสู่คือ community แต่ตอนนี้เสถียรคือ
อืม
community ที่เป็น spiritual wellness โดยตัวเขาเองอยู่แล้วแต่เราจะทำยังไงให้มัน active มากขึ้นและสานต่องานของคุณแม่เนี่ยผมคิดว่าก็จะเป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ยากนะครับ
อืมแหมฟังแล้วก็ชื่นใจ คุณแม่คะ เขาบอกว่าลูกหลานคุณแม่ยังโอเคอยู่นะคะ <laughs> ดิฉันก็หันไปบอกท่าน จริงไหมอะคะ <laughs> จริงไม่จริงอยู่ที่เราเนาะ ไม่ได้เกี่ยวกับท่านละ เพราะท่านสอนเอาไว้ อยู่ที่ว่าคนที่รุ่นหลังนี่แหละ จะทำยังไงต่อไปนะคะ วันนี้ก็เลยจะถามสองส่วนนะคะ เป็นองค์กรที่ได้มาร่วมงานกับเสถียรในมิติที่ไม่ใช่แค่นั่งสมาธิหรือปฏิบัติธรรม อย่างทีวีไดเรก ทีวีไดเรกมาร่วมงานกับเสถียรในมุมด้านสิ่งแวดล้อม ใช่ไหมคะ เป็นโครงการบำบัดน้ำเสีย เพราะว่าเรามีคลองอยู่รอบๆอะค่ะ ถ้าคนไม่ได้เข้ามาในเสถียรจะไม่รู้นะคะว่ามีลำประโดงอะเขาไม่เรียกอะไรคลอง ลำประโดง มันมีน้ำไหลรอบๆเสถียรเนี่ย แล้วถ้าช่วงที่ไม่ได้มีการกำจัดเนี่ยมันเหม็นเน่าเข้ามาในนี้ คือเราไม่ได้ทำเน่านะ แต่เราต้องดมกลิ่น ใช่ไหมคะคุณ
ก่อนอื่นต้องต้องพูดก่อนนะครับว่าณนครแห่งนี้ คือทีเล็กเราเนี่ยได้ได้ได้ทำการ ดูแลเรื่องเรื่องนี้มามามาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับที่ที่จะทำคลองตรงนี้
อืม
ก็จะเป็นคลองบัวนะข้างหลังเนี่ยจะเป็นคลองที่เชื่อมมาจากตลาดด้วย แล้วก็มันจะส่งกลิ่นช่วงช่วงที่ที่น้ำแล้งอะนะ
อ๋อ
หน้าแล้งจะเหม็นมาก เราก็จะลงเครื่องบำบัดตอนนี้
ค่ะ
ครับ
นิดนึงค่ะนิดนึง ทีวีไดเรกมาร่วมกับเสถียรเพราะเขาเป็นคนข้างบ้านค่ะคุณ เดี๋ยวคนไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรด้วย อยู่ติดกันนะคะ แล้วก็คลองเนี่ยมันก็ต้องผ่านบริษัทคุณก่อนแล้วมาเสถียรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
อืม ก็เลยมาจอยด้วยกันกับเสถียร
ใช่ครับเพราะเราไปมาหาสู่กันอยู่แล้ว
ทำไม ทำไมต้องมายุ่งอะไรกับเสถียรคุณก็บำบัดตรงบริษัทคุณไปก็จบอะค่ะ
อ๋อพอจากจากบริษัทผมมาเนี่ยมันจะมีช่องช่องว่างพอดีช่วงช่องช่องว่างเนี้ยมันจะ ก่อให้เกิดน้ำน้ำเน่าระหว่างแล้วก็ไหลมาที่เสถียรของเรา จะทำให้มีกลิ่นครับพอดีถ้าโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นไปที่กำลังคุยกันตอนนี้เนี่ยก็จะกั้นที่คลองบัวที่มันจะมีน้ำอีกสายหนึ่งไหลมา ซึ่งซึ่งมันจะผ่านผ่านเครื่องเครื่องกรองของของทางองค์กรผมก่อน คือมันจะผ่านผ่านมาพาร์ทมาหาที่เสถียรนะครับก็ต่อไปก็จะทำเป็นแบบบล็อกทีนี้ก็จะสมบูรณ์แบบเลยน้ำจากผ่านการบำบัดแล้วจากบริษัทผมก็เข้ามาเสถียรเสถียรก็ มีเครื่องก็ทีนี้จะจะจะหมดปัญหาเรื่องพวกนี้ครับ
ตรงนี้อยู่ที่เขตบางเขน
ใช่ครับตอนนี้เราคุยกันก็มีเสถียรมีทีวีไดเรกแล้วก็เขตบางเขนครับคุย
สำนักงานเขตช่วยอะไรคะ
ช่วย ช่วยสนับสนุนและช่วยเจรจา
อ๋อ
จากนั้นตลาดถนอมมิตรด้วยครับ
เป็นโครงการที่ทำงานร่วมกันนะคะต้องหันไปถามคุณยายตุ๋มนิดนึง
ณปัจจุบัน ใช่ครับ ทำการร่วมกันครับ
ตอนคุณแม่อยู่เนี่ยคุณแม่ บอกอะไรไว้กับโปรเจกต์นี้บ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีการประชุมร่วมกันมาต่อเนื่องใช่ไหมคะ มีมีการประชุมร่วมกันต่อเนื่องมายาวนานนะคะแล้วก็มีหลายๆหลายๆองค์กรเข้ามาช่วยกันค่ะนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่เราจะทำกันก็คือ เครื่องบำบัดน้ำเสีย นะคะซึ่งก็จะไว้ตามจุดต่างๆนะคะเขตก็เข้ามาเป็นเรียกว่าเป็นตัวเชื่อมให้พวกเรานะคะให้พวกเราได้ทำงานกันคล่องขึ้นง่ายขึ้นเร็วขึ้นค่ะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ก็สิ่งหนึ่งที่คุณแม่ก็คือสิ่งสุดสิ่งหนึ่งที่คุณแม่บอกก็คือว่าทุกคนต้องได้ประโยชน์แล้วก็มีความสุข ถ้าเผื่อน้ำเสียเนี่ยมันถูกบำบัดเนี่ย
อืม
ก็ทั้งขบวนการก็จะได้ประโยชน์แล้วก็ได้ความสุขค่ะนั่นนะค่ะนั่นนะค่ะ
อืมขอบคุณค่ะคุณยายตุ๋ม
ค่ะ
ใช่ไหมคุณหมออ้อม มันคืออะไร environmental wellness
Environmental ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือในสี่ไอ้แปดแปดข้อที่พูดมาเข้าหมดเลยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าถ้าสิ่งแวดล้อมมันไม่โอเค
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ wellness ก็อยู่ไม่สุขสบายอะ wellness คืออยู่สุขสบาย
ก็ไม่ wellness ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องแก้ปัญหาให้ได้
ค่ะความสุขสบาย
ถูกไหมคะโอเคนี่เลยเป็นมิติที่เสถียรธรรมสถานก็มีงานเรื่องของสิ่งแวดล้อมชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ไม่เฉพาะเราแต่รอบๆด้วยนะคะ คราวนี้มาคุยทางไลออนบ้างดีกว่า ทางบริษัทไลออนมีการส่งพนักงานเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเสถียรธรรมสถาน กิจกรรมที่ไลออนเอาทีมมาคือกิจกรรมอะไรคะ
ก็จริงๆใช้กิจกรรมเดียวกับที่เสถียรเลยครับ คือ Spiritual Trip ครับ
ค่ะ Spiritual Trip
ใช่ครับ Spiritual Trip ก็คือ
คือ one day
one day คือเรามองว่า
อ่า
คือตอนเนี้ยบริษัทไลออนเราเนี่ยครับก็จะมีพนักงานที่เป็นเจนรุ่นใหม่มาเยอะขึ้นเยอะขึ้น ทีเนี้ยผมก็ได้มีโอกาสไปดูใน YouTube ฮะว่าใน YouTube เนี่ยมันจะมีการบอกว่ากิจกรรม Spiritual Trip อ่ะมีกิจกรรมอะไรบ้าง อย่างคริสตันโบมีการเต้นลาติน พวกเนี้ยคือเป็นกิจกรรมที่มีความหลากหลาย เอ่อกลุ่มเป้าหมายที่เป็นพนักงานเนี่ยบางทีถ้าเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะมองว่าเวลามาเสถียรหรือมาวัดเนี่ยต้องเป็นลักษณะกิจกรรมหลับตาภาวนาไอเนี้ยครับแต่พอเราไปโปรโมทว่ากิจกรรมเนี่ยมันมีความหลากหลายนะนะครับแล้วก็มันจริงๆผมโบเรื่องของความลดความเครียดด้วยมากกว่านะครับอย่างที่คุณหมอบอก คือสถานที่ก็ดีหรือกิจกรรมก็ดีเนี่ยจริงๆมันทำให้เขามีเวลาอยู่กับตัวเองนะครับพอนี้พอไปโปรโมทอย่างนั้นเนี่ยก็เลยเลือกกิจกรรมนี้เลยเพราะรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ใช้เวลาไม่เยอะ
อืม
แล้วก็เสถียรน่ะเดินทางจากออฟฟิศอยู่พระรามสามฮะเดินทางมาตรงนี้ไม่ได้ไกลมาก เรามาแต่เช้าแล้วก็ทำกิจกรรมตั้งแต่เช้าแล้วกลับตอนเย็น ซึ่งซึ่งมันก็ตอบโจทย์พนักงานเราเหมือนกันนะครับว่าใช้เวลาไม่ต้องเยอะ
อืม
แต่มันมันสามารถทำให้เราได้อะไรที่มากกว่านั้นนะครับ เวลาที่เขาเข้ามา
ได้ยินว่าสามเดือนมาเนี่ย พาพนักพนักงานมาสี่รอบแล้วเหรอคะ
เดือนละรุ่นครับ เดือนละรุ่นครับ
อ๋อเดือนละรุ่น
ใช่ครับ ก็คือคิดว่าไม่อยากจะถี่เยอะ เพราะว่าจริงๆใน quarter สี่เนี่ยเราจะมีกิจกรรมบริษัทค่อนข้างเยอะ
อ่า
ก็เลยพยายามจัดสรรเวลาส่วนหนึ่งก็คือจัดแค่เดือนละหนึ่งรุ่นก่อนครับ
ได้ยินว่าคนที่มาเนี่ยกลายเป็นเด็กรุ่นใหม่ แล้วเป็นลักษณะสมัครใจมาไม่มีการบังคับเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โอ้ต้องบอกเลยครับว่ากิจกรรมเนี่ยเราเราไม่ได้บังคับอันนี้คือเราใช้วิธีการคือพยายามประชาสัมพันธ์หลาย ๆ สื่อโปสเตอร์ หรือว่าทีวีภายในให้เขาเลือกเลยครับ แล้วก็สมัครมาเอง คือเขาก็ไม่รู้จักเสถียรนะครับที่ผมบอกตรงคือเขาก็ไม่รู้ว่าเสถียรมียังไงอะไรพวกนี้ครับ แต่เมื่อกี้ผมรู้สึกคือพอจัดไปสามรุ่นแล้วเราก็มีการคุยกันหลังจากนั้น หรือว่าระหว่างที่ทำกิจกรรมก็ได้คุยกัน ผมว่าสิ่งหนึ่งแม้ว่าคุณแม่ไม่อยู่แล้วอะครับ แต่เขาได้รับพลังจากคุณแม่ กับการที่เข้ามาเสถียรแล้วก็การออกแบบเรื่องของสถานที่ก็ดีกิจกรรมตรงนี้เขาได้เหมือนคือมีคำหนึ่งที่เหมือนกันที่เขาพูดคือการได้ชาร์จพลังกลับไป อันนี้เหมือนกันเลยทั้งสามรุ่นตอนที่ผมผมเข้าไปคุยกับน้องๆเวลาทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะได้ยินคำนี้ทุกรุ่นเลยครับ
อืม อืม มาวันเดียว Spiritual Trip คือ one day นะคะ แต่เข้ามาในกระบวนการมีคณะแม่ชีของเรานำกระบวนการ
ครับ
แต่กระบวนการเนี่ยมันได้แบบเคลื่อนไหวบ้าง ไม่ต้องมานิ่งมาช้าอะไรเกินไปใช่ไหมคะ แล้วทุกคนได้คำหนึ่งคือได้ชาร์จพลัง
ใช่ครับ ครับ
นิดนึงค่ะ คนที่เข้ามาคือคนรุ่นใหม่ใช่ไหมคะ ช่วงอายุประมาณเท่าไหร่คะ
จะอยู่ที่ตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นๆ สี่สิบก็มีนะครับบางทีก็เป็นคนที่มาซ้ำอย่างเช่นมารุ่นหนึ่งแล้วมารุ่นสามต่อ
อืม อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็มามาซ้ำก็ถามว่าทำไมมาซ้ำอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่า มันไม่ได้มีโอกาสบ่อยที่เขาจะได้มาสถานที่แบบนี้แล้วก็ได้มาอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยเขาก็มีความรู้สึกว่ากิจกรรมที่ทำไม่ว่าจะเต้นลาตินเขาทำได้หมดเขารู้สึกว่าเออตรงเนี้ยมันทำให้เขารู้สึกท้ายที่สุดตอนท้ายกิจกรรมเนี่ยเขาได้พัก
อืม
แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าคือถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอย่างเขาทำกิจกรรมอย่างคริสตัลโบอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
คือถามว่าอยู่ในบริษัทไม่มีใครมาทำคริสตัลโบให้แน่นอน
อ่า
แต่พอได้มาทำแล้วก็อยู่กับตัวเองแล้วฟังเสียงคลื่นเสียงอย่างเงี้ย ท้ายที่สุดพอทำเสร็จเนี่ยเขารู้สึกโล่งไปเลย
อืม
คือการมาที่นี่มันทำให้งานหรือว่าสิ่งที่เขาแบกอยู่ครับมันถูกทิ้งไว้ข้างนอกแล้วเขาก็โฟลว์ไปกับกิจกรรมของเสถียร วันหนึ่งวันเพียงพอแล้วครับที่จะทำให้เขาเกิดความรู้สึกอย่างนี้แล้วก็มันอาจจะเป็นประตูทำให้เขาอย่างที่ผมบอกว่าได้รับพลังแล้วต่อไปเขาอาจจะมาเองได้อะไรเงี้ยครับ
อืม บริษัทก็ได้พนักงานที่ไม่มีความเครียดเนาะ เพราะว่าได้มาสลายความเครียดในกิจกรรมนี้
อันนี้เรื่องหลักเลยครับคุณหมอ
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าการทำงานในธุรกิจแน่นอนมันต้องมีเรื่องของยอดขายแล้วช่วงภาวะโควิดเนี่ยเขาต้องแบกความกดดันเยอะครับการมาที่เขาไม่ต้องคิดอะไรเยอะเนี่ยครับ จริงๆมันไม่ใช่ง่ายนะครับบางคนนอนไม่หลับนะฮะ
อืม
เพราะว่ามันยังเครียดอยู่แต่การที่ทำกิจกรรมอย่างคริสตัลโบหรืออะไรเงี้ยเขาหลับแบบไม่รู้ตัวเลยอะไรเงี้ยครับเขาก็รู้สึกมาบอกผมว่าเออเนี่ยแค่แม้ว่าช่วงเวลาสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีแต่เขารู้สึกเหมือนเขาได้พักนานมาก
อืมขอบคุณมาก
ครับ
งั้นต้องถามคุณหมอบ้างละ ช่วยอธิบายทางการแพทย์หน่อยสิฮะว่าผลที่เกิดขึ้นน่ะมันมาได้ยังไงฮะ มันเกี่ยวอะไรกับความเป็นเสถียรธรรมสถานคะ
ครับเกี่ยวโดยตรงครับเพราะว่าเรา ถ้ามองในแง่ของสมองเนี่ยเราอยู่ในยุคที่ใช้ information ใช้ข้อมูลเยอะมากเลยถูกไหมฮะสมองข้างด้านตรรกะเราเนี่ยใช้อยู่ตลอดเวลาแต่คราวนี้เนี่ยสมองอีกข้างหนึ่งที่เป็นเรื่องของการ สัมผัสกับเรื่องของธรรมชาติเรื่องของการผ่อนคลายเรื่องของสุนทรียภาพเนี่ยเราไม่ได้ถูกปรับมาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดการเสียสมดุลและเกิดความเครียดนะครับอันนี้เนี่ยก็มีงานวิจัยหลายๆอย่างที่จะมาบอกว่าแค่เราหายใจนะครับได้ช้าได้ผ่อนคลายเนี่ยมันไม่ได้มีส่งผลแค่ระบบหายใจนะฮะน้ำหล่อเลี้ยงสมองของเราจะขึ้นไปเลี้ยงสมองส่วนหน้าส่วนที่เป็นคอร์เทกซ์ต่างๆทำให้ได้รับสารอาหารได้รับพลังงานเต็มที่สมองก็
อืม
refresh นี่อธิบายอย่างย่อนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมก็คิดว่า ต้องทำหลักฐานเชิงประจักษ์เนี่ยให้เกิดขึ้นด้วยก็เราก็ยังได้คุยกันว่าต่อไปไม่เพียงแค่มาทำกิจกรรม เราจะใช้แพลตฟอร์มเรื่องการเก็บข้อมูลทาง wellness ซึ่งตรงเนี้ยทางหมออ้อมแล้วก็ผมเนี่ยก็ได้วางระบบไว้ ด้วยเหมือนกันในระยะยาวก็จะมีการพูดคุยว่าไม่ได้มาถึงปุ๊บอ้าวรู้สึกดีเฉยๆแล้วไงอ๋อแต่ว่าได้ข้อมูลว่าคุณดีขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงนี้ก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
โอ้โหคุณหมออ้อมช่วยบอกหน่อยสิ ขยายความหน่อยจะมาเก็บอะไรเพิ่มยังไงคะ
ข้อมูลอันนี้ก็คือตั้งแต่สมัยที่คุณยายจ๋าอยู่นะคะ ก็คือได้คุยกับคุณยายตุ่มแล้วก็ทีมงานนะคะ ซึ่งแพลตฟอร์มอันนี้เป็นแพลตฟอร์มการดูแลสุขภาพเรื่อง wellness นะคะ เมื่อกี้ได้แชร์กับพี่ที่สสสไปก็เช่นในเรื่องของ เอ็น ซี ดี โรคเรื้อรังต่างๆ ไปจนถึงโรคของความเครียดนะคะ เรื่องของความวิตกกังวลนอนไม่หลับ depress นะคะ ซึ่งส่งผลต่อมนุษย์โดยตรง แล้วฟังก์ชันพื้นฐานของมนุษย์คือคุณภาพของประชากรของประเทศเนี่ยจะลดลงเลยนะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยทำแอปพลิเคชันนะคะขึ้นมาในการที่จะ follow ติดตามนะคะร่วมกันกับแพลต ร่วมกันกับกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์เชิงงานวิจัย นะคะออกมามากขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนพออ่าน
อืม
research ทุกคนเห็นจากผลเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว แต่ว่า confirm ว่าความดีงามของกิจกรรมต่างๆเนี่ยดีขึ้นในระดับไหนสเกลเท่าไหร่ อันนี้ค่ะก็จะมีเป็นนวัตกรรมละกันเป็นนวัตกรรมทางสุขภาพที่เอามา
อืม
support ให้ที่เสถียรธรรมสถานเนี่ยได้ strong ขึ้นค่ะ
ติดตามผลนั่นเองใช่ไหมคะไม่ใช่กลับไปแล้วก็ให้พูดพูดพูดโดยไม่ได้รวบรวมอันนี้ก็มีหมอมาทำให้มันเป็นวิทยาศาสตร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ติดตามผลใช่ค่ะ คือวิทยาศาสตร์อยู่แล้วค่ะ
อื มค่ะโอ้ฟังดูอย่างนี้เหมือนกับว่าจากนี้ไปแม้จะไม่มีคุณแม่ศันสนีย์แต่สิ่งที่ท่านทิ้งเอาไว้แล้วก็สร้างเอาไว้มันเป็นรากฐานนะคะที่มันสานต่อได้จริงๆคุณยายตุ๋มขาเล่าให้ทุกคนได้ฟังหน่อยสิคะว่าแล้วดูเหมือนเสถียร จะ เปิดในการทำงานร่วมกับคนอื่นๆมากขึ้นด้วยวิธีการยังไงคะ
คืออย่างนี้ค่ะเอ่อปกติเนี่ยคุณแม่จะจะมุ่งเรื่องการสร้างมิตรภาพ นะคะเพราะท่านบอกว่ามิตรภาพเนี่ย เอ่อเราจะไม่ทำงานคนเดียว นั้นท่านจะใช้คำว่าหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยไม่ใช่สอง แต่หนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยคือพลังมหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เนี่ยก็จะเปิดรับสำหรับผู้ที่ให้ความสนใจ ที่จะดูแลเรื่องสุขภาพกายสุขภาพจิตอย่างเต็มที่กับทุกองค์กรหรือแม้กระทั่งตัวบุคคลเองนะคะอันเนี้ยเข้ามาได้ในทุกกิจกรรมที่เรามีนะคะตั้งแต่ one day trip อย่างที่ไลออนมาก็คือ spiritual trip นะคะมาอานาปานสติคือมาค้างคืนกันอยู่ด้วยกันมีชีวิตร่วมกันสุขทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็มีคอร์สอบรมต่างๆที่จะมีเกิดขึ้นทั้ง การเตรียมตัว นะคะสุดท้ายที่เรามีคอร์สสุดท้ายของเราก็คือการเตรียมตัว ของผู้ที่จะต้อง เรียนรู้เรื่องการจากภาค ชื่อภาวนากับการจากภาคอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีมีทุกขบวนการอย่างโรงเรียนหรือว่าเด็กหรือว่า ทุกกิจกรรมนะคะที่ที่เป็นองค์กรนะคะแต่ละงานแต่ละงานเนี่ยก็จะเหมาะกับแต่ละช่วงอายุค่ะ
อืม
นั่นค่ะ
ยังคงคอนเซปต์เดิม
คอนเซปต์เดิมค่ะ
คือ
ค่ะ
ดูแลทุกช่วงวัย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่อยู่ในท้อง
ตั้งแต่อยู่ในท้องค่ะ
จนตายนะคะเอ่อจนคืนลมหายใจสุดท้าย
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
จนกระทั่งคนที่เรารักคืนลมหายใจไปแล้วไอ้คนที่เหลืออยู่จะอยู่ต่อยังไงก็ดูแลกันต่ออีกอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะก็ดูแลกันต่ออีกค่ะค่ะ
ครบถ้วนมากแล้วก็ถ้าเป็นองค์กรก็ติดต่อเข้ามาก่อนได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะค่ะ
แต่ถ้าเป็นประชาชนแต่ละบุคคลก็เข้ามาตามกำหนดการที่เราเตรียมเอาไว้เพราะว่าในแต่ละอันอาจจะต้องมีการบริหารจัดการนิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
คือถ้าเดินเข้ามาเนี่ยเสาร์อาทิตย์เข้ามาเฉยๆก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยได้เลยค่ะ
แต่ถ้าจะเข้าร่วมในโปรแกรมต่างๆอาจจะต้องนัดหมายหรือประสานล่วงหน้าสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
นั่นล่ะค่ะคือการเดินทางที่จะใช้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยนะคะเป็นการสร้าง Spiritual Wellness Community ค่ะเป็นการขับเคลื่อนครอบครัวด้วยสติ และกลับมาก็คือให้ได้ชีวิตที่มันดีๆและมีความสุขและก็แก้ปัญหาอื่นๆซึ่งมันต้องเกิดขึ้นนะ ชีวิตไม่มีปัญหาเป็นไปไม่ได้นะคะ องค์กรไม่มีปัญหาก็เป็นไปไม่ได้นะคะแต่มีปัญหาแล้วมีปัญญาก็จะแก้ได้สติคือเครื่องมือที่ทำให้มีปัญญาค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณหมอปองคุณหมออ้อมคุณยายตุ๋มนะคะแล้วก็ทั้งไลออนแล้วก็ทีวีไดเรกรวมทั้งทุกท่านที่ติดตามชมอยู่ตอนนี้วันนี้ถือว่าเป็นวันดีมากเลยเป็นวันที่เราเปิดนิทัศน์ชีวิตครอบครัวแห่งสติซึ่งเป็นงานที่คุณแม่ศันสนีย์ให้ความสำคัญแล้วก็เป็นงานที่เราทำกับคนหลายๆกลุ่มแต่ถอดออกมาเป็นองค์ความรู้ขอบคุณสสสนะคะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพที่เป็นผู้สนับสนุนและทำงานร่วมกันกับเราก็หวังว่าพวกเราจะได้ใช้การทำงานอันนี้แหละค่ะ สืบสานปณิธานการทำงานของท่านแม่ชีศันสนีย์แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนในทุกหมู่เหล่าเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยควรจะเดินทางไปด้วยกัน คุณแม่ท่านมีนโยบายเอาไว้เลยใช่ไหมคะว่า เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อให้เราทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติขอบคุณที่ติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ